สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนามังกรในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะอยู่ท้ายตรงนี้ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ห้าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอีกหนึ่งเดือนก็มิถุนายนกลางปีแล้วเนาะ เผลอแป๊บๆเดียวเอง และพฤษภาคมยังเป็นเดือนแรกของซีซั่นกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย ซึ่งผมจัดทำขึ้นมาแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ย้อนกลับไปฟังได้ เพราะจะเป็นภาพรวมระยะกว้าง ระยะไกลให้เรานั้นวางแผนล่วงหน้า จัดการ manage ได้เนาะว่าเราคือมันเห็นภาพรวมอะครับก็ย้อนกลับไปฟังได้เนาะ จะมีเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาและสิงหาคมอยู่ในคลิปเดียวกันเนาะ แต่มันจะไปแบบรวดเร็วนะครับ ให้มาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในแต่ละเดือน เพราะว่าคือมันมีข้อดีคนละอย่าง อันนั้นคือดูระยะกว้างระยะไกล แต่อันนี้คือดูแบบเจาะลึกเนาะ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามกันเนาะ ทีนี้เดือนพฤษภาคมเดือนแรกของช่วงกลางปี หกห้า เนี่ยจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด สาม ดวง น้อยมากๆ ได้แก่ดาวอาทิตย์ อังคาร และศุกร์เรียงตามลำดับครับ แต่คลิปนี้เป็นคลิปของลัคนา จะเน้นที่การงาน การเงิน และความรักนะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องดาวย้าย ดังนั้นดาวย้ายใครอยากฟังย้อนกลับไปดูคลิปราศีมังกรเดือนพฤษภาคม หกห้า ที่ผมเพิ่งอัพคลิปไว้เมื่อประมาณกลางเดือนนี้นะครับก็ย้อนกลับไปฟังได้ ทีนี้นำดูจุดกำเนิดของเรานะครับ ตนุสีแดง ราศีมังกรอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ ลัคนามังกรเนาะ ทีนี้เราไปดูดาวประจำตัว เริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ยังอยู่ที่เดิมครับ ยังไม่ไปไหน ยังอยู่ที่ณราศีมังกรได้ตำแหน่งเกษตร เกษตรหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นทำให้เรานั้นเกิดวาสนาตัวตนที่ดีที่มั่นคงขึ้นในรอบ สามสิบ ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบคือ สามสิบ ปีเนี่ย คนเราได้แค่สามรอบนะครับในชีวิตนี้เนาะ ดังนั้นไม่ไม่ถึงนะ ตามจริงอะสองรอบแค่นั้น ยกเว้นใครที่เกิดมาตอนที่ช่วงดาวเสาร์แบบใกล้จะออกย้ายราศีในช่วงแรกอะครับ ก็อันนั้นเนี่ยคือโอเคหน่อย ก็ก็จะได้เร็วหน่อยนะครับ ก็จะอาจจะได้สามครั้ง แต่อายุต้องยืนหน่อยนะ อืม ประมาณนี้เนาะ ก็เอาเป็นว่าสองครั้งแน่นอนแหละ ส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้ดาวเสาร์อะมาเป็นเกษตรในเรือนตัวเองมันหมายถึงอะไรครับ พอตนุตัดสระอุออกแปลว่าตน ตนคือตัวเรา คือความเป็นเราทั้งหมด หมายถึงเข้าของเครื่องใช้ที่เป็นของเราคนเดียวด้วยนะครับ ดังนั้นตนุคือคนสัตว์สิ่งของรอบตัวเรานี่แหละครับ ทีนี้ดาวเสาร์มาอยู่ ดาวเสาร์หมายถึงอะไร อยู่บ้านตัวเองอยู่ราศีตัวเองเป็นเจ้าของราศีของตัวเองและเป็นเจ้าเรือนเดี่ยวด้วยไม่มีแฝงเรือนมาดังนั้นเนี่ยก็จะได้ทั้งข้อดีและข้อเสียไปเลยเต็มๆนะครับ ดาวเสาร์หมายถึงความเหนื่อยยากความลำบากความ กดดันนะครับแต่ก็ได้ตำแหน่งเกษตรแปลว่าความมั่นคงนั่นเองเนาะความเป็นปึกแผ่นความ ยกระดับฐานะของเราให้ขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ป แต่ไม่ได้แปลว่าจะรวยซะทีเดียวเหมือนทุกคนนะครับแต่ว่ามันจะเหมือนกับแบบใครจน ยกมามีฐาอามีอยู่มีกินใครมีอยู่มีกินยกมี อ่ายกระดับฐานะมาเป็นแบบ เขาเรียกว่า เหลือกินเหลือใช้ ใครเหลือกินเหลือใช้ก็ ร่ำรวยใครร่ำรวยเสร็จก็จะมั่งคั่ง มั่งคั่งก็เศรษฐีอย่างเงี้ยครับเป็นไปตามสเต็ปแต่ถามว่ากระโดดข้ามได้ไหมได้แต่น้อยคนมากต้องมีราชาโชคช่วยด้วยตรงจุดนั้น โดยประมาณนี้เนาะทีนี้ ดาวเสาร์เนี่ยมันเหนื่อยหนักแบกภาระเมื่อกลุ่มตัวดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงภาระหน้าที่อัน หนักอึ้งอันใหญ่หลวงที่เราต้องแบกรับไว้เหมือนกับผมเคยอธิบายไปเมื่อตอนทำคลิปที่เป็นเสียงอย่างเดียวครับ เหมือนกับเราแบกข้าวสารไว้บนหัว อืมโบราณอาจารย์บอกว่าดาวเสาร์เนี่ยเหมือนกับ แบกข้าวสารไว้บนหัวมันอุดมสมบูรณ์นะอยู่บนหัวเนี่ย คือมันเอาไว้กินไว้ใช้ได้แต่ว่ามันต้องแบก มันก็เลยกลายเป็นว่าเดอะแบกคือแบกไว้เสร็จปุ๊บมันเหนื่อยมันหนักกว่าคนอื่นเขาแต่สุดท้ายเราจะเอาไอ้ข้าวสารเนี่ยลงมากินได้โดยที่คนอื่นเขาอาจจะต้องเสียเงินซื้อแต่ตัวเราอ่ะไม่ต้องเสียเพราะเราแบกมันไว้อยู่แล้วนะครับคือใช้กำลังอะครับไม่ไม่ใช้ลักษณะของความ คิดที่ที่เหมือนคนอื่นต้องเอาไปแลกเงินเนาะอะไรแบบนี้ครับแต่ตัวเรามีอยู่แล้วในตัวนั่นแหละแต่ว่ามันต้องเหนื่อยต้องหนักต้องแบกภาระตรงจุดนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราอุดมสมบูรณ์มากกว่าคนอื่นเขาแต่ต้องเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ มันเหมือนกับเงินฝากที่คือยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับการหยอดออมสินสมัยก่อน ไม่รู้ ว่าเด็กสมัยนี้มาฟังกันหรือเปล่าแต่ส่วนมากจะจะเป็นแนวผู้ใหญ่มากกว่าเนาะเพราะไม่ได้พูดเรื่องของความรักเพราะเด็กมีเรื่องความรักอย่างเดียวแหละที่นะที่จะพยากรณ์เพราะการเรียนก็อาจจะน้อยอ่ะเพราะมันขึ้นอยู่กับฝีมือมากกว่านะครับทีนี้ ด้วยการที่ เรา มีดาวเสาร์อยู่ในตัว เป็นคือหมายถึงว่าเป็นดาวเสาร์เองอะนะครับมันก็คือต้องเหนื่อยต้องหนักแบกภาระเป็นวิถีของคนลัคนามังกรอยู่แล้วเออแต่สุดท้ายเราก็จะได้ในสิ่งสิ่งนั้นเนาะก็พยายามมองโลกในแง่ดี วิธีการที่คุณจะไปได้โดยง่ายโดยที่ไม่เหนื่อยไม่หนักไม่แบกภาระจนเกินเหตุจนเกินไปก็คือ การยอมรับครับ การยอมรับในโชคชะตาของเราเราจะทำให้เรานั้นเผชิญกับทุกสิ่งได้โดยไม่ เอะใจโดยไม่คิดตะขิดตะขวางใจเพราะอะไร เราตอกย้ำทุกวันว่าฉันมันไม่ดีฉันมันอย่างนู้นฉันมันอย่างนี้จิตใจมันจะมันอยากจะลุกทำอะไรไหมล่ะครับถูกไหมมันก็ยังอยู่ที่เดิมนั่งอยู่ที่เดิมแล้วก็ทำเหมือนอย่างเดิมแล้วมันก็จนเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับหรืออยู่ที่เดิมดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเราไม่พัฒนาเราต้องรู้จักปล่อยวางด้วยคือปล่อยวางในที่หมายความว่า อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแต่เราทำดีที่สุดเราทำหน้าที่ของเรา จำไว้ว่าโฟกัสว่าทำแค่หน้าที่ของเรามันไม่ใช่มีแต่เฉพาะลัคนามังกรหรอกครับที่เดือดร้อนหรือได้ดีช้าคนบางคนก็มีตัวผมเองเนี่ยไม่ต้องใครหรอกคนที่พูดอยู่นี่แหละก็เป็นคนคนหนึ่งที่ กว่าจะมีเงินเก็บอสังหายังไม่มีเพราะแต่มีมรดกแต่ไม่มีอสังหาของตัวเองแต่ว่ามีมีเงินเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆไปเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยจับเงินล้านกับเขาเลยนะครับแค่จับเงินแสนเท่านั้นเองแล้วแสนต้นๆนะครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นผมก็ไม่เป็นคนรวยอะไรดังนั้นเนี่ย ก็เหมือนกันช้ากว่าจะได้นะสามสิบอัพแล้วครับดังนั้นเนี่ยก็ อืมแต่ไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้นนะแต่หมายความว่าก็ก็เพิ่งสามสิบนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยนะอืมก็กลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยได้ดีช้าผมเข้าใจผมเข้าใจคุณนักพยากรณ์เนี่ยทุกมาก่อนก่อนที่มาศาสตร์เนี้ยเนาะดังนั้นเนี่ยเราเข้าใจ ผมเข้าใจทุกคนนั่นแหละแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนตั้งสตินิดนึงว่า ทุกอย่างเราแก้ไขอะไรไม่ได้เราก็ไม่ต้องแก้มันแต่เราแค่ยอมรับกับมันเพราะเหมือนกับฤดูทั้งสี่ฤดูทั้งสาม ของประเทศไทยเนาะร้อนฝนหนาว ทุกอย่างมันเป็นไปตามวัฏจักรเราไม่สามารถห้ามมันได้ในเมื่อเราเลือกวันเกิดไม่ได้ เราก็มีวิธีเดียวคือยอมรับกับมันแล้วเราก็หาจุดเด่นกลบจุดด้อยของเราก็แค่นั้นเองครับคนทุกคนเหมือนกันหมดแต่ด้วยความโดดเด่นของเขาอาจจะได้ง่ายหน่อยแต่เราอาจจะได้ยากหน่อยก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องหาจุดเด่นเราให้เจอแล้ววิ่งเข้าหาทางนั้น เราอาจจะเป็นคนประเภทที่หาตัวตนไม่เจอครับแต่เขาอาจจะเป็นคนที่หาตัวตนเจอดังนั้นเนี่ย หรือเขาอาจจะเป็นคนกล้าคนเสี่ยงเพราะคุณเป็นคนไม่กล้าไม่เสี่ยงดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวระแวงไม่กล้าไม่เสี่ยงดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้เราติดกับดักตัวเองแล้วไปช้าได้ดีช้าตามจริงเราไม่ เราได้ดีช้าเพราะอะไรครับเพราะตัวเราเองนะไม่ใช่เพราะใครเพราะดาวประจำตัวมันบอกว่าตัวเราเนี่ยมันเหนื่อยมันหนักมันแบกภาระมันวนคิดอยู่กับตัวเองมันพันตัวเองเคยได้ยินคำว่าเสาพันตัวไหม ดาวเสาร์พันตัวแปลว่าดาวเสาร์ที่มัน คิดย้ำคิด ตอกย้ำตัวเองคิดวนแล้ววนอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกวนไปวนมากับตัวเองไม่ยอมปล่อยตัวเองเหมือนกับคุณเนี่ยเหมือนกับโทษตัวเองอะครับว่า เพราะเราทำไม่ได้เพราะเราโง่เองเพราะอย่างงู้นเพราะเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ไปไหนไงครับดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักให้อภัยตัวเองแล้วปล่อยวางปล่อยวางกับทุกสิ่งแล้วเราทำตัวให้มันปกติที่สุดอย่าไปนึกน้อยเนื้อต่ำใจเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าว่าจะทำยังไงให้มันเจริญเนาะอย่ามัวแต่ไปว่าทำไมฉันผิดพลาดอย่างนู้นอย่างนี้คือ ควรหาว่าเราผิดตรงไหนแล้วเราแก้ตรงนั้นครับแล้วมันก็จะไปได้ต่อเนาะเอาประมาณแค่นี้ก่อน เดี๋ยวหมดเวลาเราไปดูเรื่องการงานการเงินความรักบ้างการงานคือเดี๋ยวจะดราม่าว่าผมพูดนานแน่เลย อ่านอกเรื่องอะไรประมาณนี้ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ตอนแรกอยู่ในราศีมีนได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดสูงสุดในดวงชะตา กัมมะสาชะแปลว่างานต้องมีการปฏิสัมพันธ์ต้องมีการ connection กับคนในสังคมแล้วจะดีเพราะได้ตำแหน่งเกษตรรองรับอยู่มาจากเรือนวินาศและสาชะเองสาชะแข็งเป็นเกษตรแปลว่า สังคมเพื่อนฝูงเราเนี่ยมีอำนาจเหนือดวงชะตาไม่ไม่เหนือเพราะมันเป็นเกษตรเหมือนกัน ก็หมายถึงว่าเท่าๆกับเราดังนั้นเนี่ยเขาสามารถช่วยเราได้เพราะเราก็เข้มแข็งเขาก็เข้มแข็งกลายเป็นว่า มันก็คือแลกกันนะอืมคือเสมอกันช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันเป็นเหมือนกับกิ่งทองใบหยกอะไรประมาณว่ามันมุมันคู่กันมันทัดเทียมกันมันเสมอกันประมาณนี้ครับเพราะได้ตำแหน่งเกษตรเหมือนกันเนาะทีนี้ แล้วอยู่ตำแหน่งโยกกันด้วยที่เป็นตำแหน่งที่ดีนะครับเพราะสาชะแปลว่าแนวโน้ม ชักจูงดวงชะตาสูงซึ่งสังคมเข้มแข็งเราอยู่ในสังคมนั้นเราก็ต้องเข้มแข็งไปกับสังคมด้วยเพราะสังคมใหญ่กว่าตัวเรา ตนุคือตัวเราคนเดียวสังคมคือคนหลายคนมารวมตัวกันดังนั้นเนี่ย สาชะจะใหญ่กว่าเรานะครับดังนั้นเนี่ยเราจะถูกหล่อหลอมไปจากคนในสังคมอย่างเช่นเขารถติดอ่ะทำอะไรก็รีบร้อนไปเหมือนกันหมด ใครที่รถไม่ติดก็เอื่อยๆเรื่อยๆสบายๆชิลๆไม่รีบไม่ร้อนใช่ไหมครับอะไรประมาณนี้เนาะก็ต้องเข้าใจว่าสังคมมันมีแนวโน้มที่จะนำ นำชะตาชีวิตเราได้ ลักษณะหนึ่งนะครับทีนี้ เมื่อเราเดินเข้าหาสังคมก็ระวังโรคระบาดไว้ด้วยนะครับ ดาวอังคารมาจากเดือนการงานใช่ไหม อ่าไม่ใช่ดาวศุกร์ดาวศุกร์มาจากเดือนการงานกุมกับดาว พฤหัสเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคในเดือนสหชาก็หมายถึงว่ามั่งคั่งร่ำรวยมีกินมีใช้ได้จากการปฏิสัมพันธ์หมายความว่าอะไร connection แล้วเราจะมีโอกาสที่จะมั่งมีได้แต่มันอยู่แค่หนึ่งเดือนดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่การแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนเลิกอะครับที่ ประทับครั้งแรกอะประทับตาครั้งแรกอะ เดินเข้าไปถูกคือเลือกถูกทางอะครับอย่างเช่นมีทางแยกออกมาสองทางทางหนึ่งเป็นทางตันทางหนึ่งเป็นทางความสำเร็จ ไปไปสู่ดินแดนที่มันเจริญ มั่งคั่งร่ำรวยแต่เราเลือกถูกทางก็คือเราแค่เดินนะครับแค่แค่ตัดสินใจเดินไปทางที่ถูกอ่ะมันก็คือจบแล้วถูกไหมเออนั่นแหละแต่เหลือเวลาแค่ไทม์ไลน์ที่เดินไปเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยนี่แหละครับแต่ดาวพฤหัสบดีมีความหมายนะหมายถึงความรู้มีความรู้ก็จะได้ความมั่นคงจากสังคมมี คือเลือกคนให้เป็นนะครับพูดง่ายๆเนาะเลือกคนเป็นก็จะกลายเป็นว่างานก็จะประสบความสำเร็จ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ยกระดับศักยภาพของการงานแล้วไปสู่สิ่งที่ดีๆได้อะไรประมาณนี้เนาะมันจะไปสอดคล้องกับดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรแปลว่าพองานดี สังคมช่วยเหลือเรางานดีปุ๊บเราก็มีความมั่นคงขึ้นเห็นไหมครับมันจะเป็น step แบบนี้เนาะ ทีนี้ แต่ทุกอย่าง based on ต้องพื้นฐานจากตัวเราก่อน เพราะมันเริ่มต้นที่ตัวเอง ทีนี้ การเงิน การเงิน ลืมบอกไปว่า การงานมาอีกหนึ่งเจ้าเรือนคือปุตตะ ปุตตะสาชะเพื่อนใหม่ จะได้เพื่อนใหม่ ได้ลงทุนร่วมหุ้นกันกับ หุ้นส่วน เพราะว่าปุตตะแปลว่าการลงทุนสาชะแปลว่า connection การงานก็หมายถึงงานที่มีการลงทุนที่มีการ connection นะครับ หรือได้เพื่อนใหม่ก็ได้นะ ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนใหม่ๆจะช่วยเหลือเราดี สนับสนุนเราดีเนาะ ก็เปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ แต่ต้องดูวงเล็บดูคนดีๆ เพราะดาวพฤหัสบดีหมายถึงการจัดการการบริหารและการศึกษา ดูหัวนอนปลายเท้าเขามาจากไหน ถ้าเราไม่รู้จักแสดงว่าเขาอาจจะเป็นอะไรที่เสี่ยงสำหรับเราเนาะ ทีนี้เรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยเป็นดาวราหูกระดุมพระ ไปในเรือนพันธุ โอเค work แต่ชุมนุมกับดาวหลายดวง คืออย่างนี้ กระดุมพระพันธุแปลว่า นำเงินไปลงทุนอสังหา หรือได้เงินจากการ มีอสังหา คือปล่อยเช่าก็ได้ ซื้อขายก็ได้ ถือว่ามีเกณฑ์การซื้อขายได้สำหรับ ราศีลัคนามังกร แต่จงจำไว้ว่าไปดูดวงส่วนตัวก่อนว่าทำได้จริงหรือเปล่า มีจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่า ดาวจรได้ แต่ว่าดาวพื้นดวงนี่แย่หรือมาก เพราะอย่างนี้ ขนาดดาว ดาวนี้ทำได้ก็จริงแต่คุณดูนะ ดาวมฤตยูเพศภัยในเรือน เนี่ยผมเพิ่ง พยากรณ์ส่วนตัวไปเองลัคนามังกรเนี่ย โอ้มีดาวในเรือนพันธุเนี่ยก็ผิดพลาด คืออย่างนี้ดาวมฤตยูอาเพศในเรือนอสังหา เมื่อการเงินลงไปปุ๊บประมาณว่ามีการลงทุนปุ๊บก็มีการพลิกผันกลายเป็นว่า เหมือนจะได้แล้วไม่ได้ชวด ดาวมฤตยูพลิกผัน ทำให้ มีปัญหาได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็กรกฎาคมเจ็ดเดือนเจ็ดจะออกเนาะดังนั้นเนี่ยอีกประมาณเดือนกว่าๆดังนั้นเนี่ยก็รออีกนิดนึงนะครับให้เหลือดาวราหูดวงเดียวแล้วจะดี กระดุมพระพันธุ แล้วได้ตำแหน่งเทวีโชคเนาะทีนี้ดาว พุธ ศุกร์ราหูแท้งเงินแท้งรักในเรือนพันธุแปลว่าอะไร เหมือนจะได้แล้วไม่ได้เหมือนเขามาดูแล้วเขาจะเอาแต่อยู่ดีแบบไม่เอาเพราะมีปัญหาบางอย่างอาจจะติดโอนติดจำนองจำนำพุธราหูคือเอกสารเป็นพิษ ติดจำนองจำนำมีปัญหาเรื่องการโอน หรืออาจจะมีการหลอกลวงด้วยครับเหมือนจะเอาเหมือนจะเอาแต่สุดท้ายก็ไม่เอาเหมือนกับหลอกให้เราดีใจอย่างเงี้ยครับก็ได้ด้วยดังนั้นเนี่ย นี่แหละปัญหาจะเกิด ก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้โดยเฉพาะเรื่องเอกสารและมีการฟ้องร้องคดีความด้วยนะเพราะพุธราหูคือคู่ผลประโยชน์ในการฟ้องร้องคดีความ ศุกร์ราหูก็แท้งเงินแท้งรักแท้งจะได้เงินก็ไม่ได้เงินก็พลิกผันนะครับความสมหวังไม่สมหวังอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยมีองค์ประกอบค่อนข้างเยอะในลักษณะของการที่จะเฟลจะผิดพลาดง่ายจะ ไม่ได้ในสิ่งนั้นค่อนข้างสูงพอสมควรอยู่ อืมดังนั้นเนี่ยรอดาวพุธกับดาวศุกร์ออกไปก่อนและดาวมฤตยูด้วย มันจะเหลือดาวราหูดวงเดียวในราศีเมษก็จะได้ตำแหน่งเทวีโชคมาจากเรือนการเงินถือว่าโอเคมากถือว่าดีมากในตอนนั้นแต่ใครที่มีดาวเล็งอยู่ในราศีตุลหรือกลุ่มราศีเมษเช่น มีดาวพุธอยู่นี่เจอศึกหนักแล้วนะดาวพุธเล็งอยู่นี่เล็งไปเนี่ย ก็เจอศึกหนักมฤตยูอยู่นี่มฤตยูอยู่นี่ก็เจอศึกหนักอาทิตย์อยู่เหมือนกันคือดาวราหูเป็นศัตรูแทบจะทุกดวงยกเว้นดาวเสาร์ดังนั้นเนี่ย ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้มันก็เบียนกัน เบียนหมายถึงเป็นเกณฑ์กันที่เบียดเบียนกันเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายทั้งที่เป็นประคอคู่มิตรกันมิตรใหญ่มิตรได้เงินหมายถึงว่าแบบเป็นพระเคราะห์คู่ที่ให้โชคลาภแบบใหญ่แต่มันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีก็เลยกลายเป็นว่าได้มาแล้วเบียดเบียนกัน หรือต้องเบียดเบียนกันก่อนแล้วมันถึงไม่ได้นี้ก็ได้ด้วยเพราะดาวอาเพศก็อยู่เนาะก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ทุกอย่างมันไม่ได้สมหวังอย่างที่เราคิด อะไรประมาณนี้นะครับ ก็รอให้เหลือดาวราหูดวงเดียวแล้วจะโล่งปลอดภัยปลอดโปร่งมากขึ้นชี้เรื่องของความรักบ้างความรักของคนราศีมังลัคนามังกรคือดาวจันทร์ดาวจันทร์ไม่สามารถนำมาพยากรณ์ในรายเดือนได้เพราะเนื่องจากว่า เดินโคจรไวมากหนึ่ง วัน ขอโทษครับหนึ่งราศีใช้เวลาสองวันครึ่ง เปลี่ยนมันอยู่นั่นน่ะมันไม่สามารถจะรู้เรื่องได้นะก็ คือบางที เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีมันงงไงดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่า ดูพยากรณ์เป็นรายปีแทนปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับในช่วงเดือนนี้ด้วยเพราะเนื่องจากเปลี่ยนมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแหละแต่ผมติดคำทำนายว่าจะมาบอกในเดือนนี้แทน คือดาวจันทร์ปีนี้ได้ตำแหน่งอธิบดีนะครับเปลี่ยนตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนหกห้าช่วงสงกรานต์นั่นเองจนถึงวันที่สิบสี่ สิบห้าในช่วง สงกรานต์ปีหน้าเมษายนเนาะก็กินระยะเวลาหนึ่งปีเต็ม ทีนี้อธิบดีหมายถึงอะไร อธิบดีหมายถึง การใช้ความคิดการวางแผน แล้วก็การมีสติดังนั้นใครที่ ไม่มีสติไม่มีการวางแผนไม่มีการรอบคอบเนี่ยมักจะเสียหายมักจะเดือดร้อนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หมายความว่า คือแต่แต่มันจะย้อนแย้งตรงที่ว่าบางคนจะบอกว่าความรักไม่จำเป็นต้องมี ความคิดหรืออย่าใช้ความคิดอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยตามจริงอ่ะเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่ไม่ทั้งหมดเพราะเนื่องจากว่าโลกเราเปลี่ยนไปแล้ว สมัยนี้มีการหลอกลวงมีการแปรผันมากมายมีปัจจัยมากมายมีมือที่สามเข้ามาแทรกอยู่ตลอดเวลาจะเจอมือที่สามกันแทบจะแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวจะบอกว่า แปดสิบ เก้าสิบ เลยก็ว่าได้คือแทบจะไม่หลงเหลือความที่แบบไม่มีคำว่ารักรักซ้อนเข้ามาไม่ได้เลยคือมันมีคำว่ารักซ้อนเข้ามาเสมอในสมัยนี้นะดังนั้นเนี่ย ก็จึงต้องพึงระวังเอาไว้กันให้มากๆเนาะเพราะเนื่องจากว่า คือเลือกให้ดีอะเลือกคู่ เพราะว่าเนื่องจากว่าใครที่ต้องการเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกเลือกดีๆแต่ใครที่ต้องการแค่แบบ เหงา โสดอยากมีแฟนคำว่าแค่แฟนน่ะโอเคอยากเลือกอะไรก็เลือกเถอะ เลือกที่ชอบนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าอยากจะมีความมั่นคงเรื่องของครอบครัวเมื่อไหร่ แต่ถ้าไปรักคนนั้นแทนน่ะอยากได้เป็นครอบครัวเนี่ยก็ยากนะเพราะคุณเลือกผิดตั้งแต่แรกคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณต้องตกลงเคยไหมแบบ ตั้งกฎแล้วผิดกฎเองอ่ะนั่นแหละมันก็จะเป็นอย่างนั้นได้มนุษย์เราเกิดขึ้นได้เสมอดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังเราต้องเข้าใจว่ากติกามันคืออะไรเราคบเพื่ออะไร เราอย่าไปจริงจังถ้าเราไม่คิดที่จะมีจริงจังตอนนั้นแต่ถ้ามันแปรเปลี่ยนแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันก็แย่หน่อยเพราะว่า ไม่ได้คิดเผื่อในอนาคตว่าคนนี้จะต้องเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกแต่ดันไปเลือกแบบ อ่า เขาเรียกอะไรแค่แบบ puppy love หรือความรักแบบหนุ่มสาวอย่างเงี้ยแต่ดันไปรักแล้วอะทำไงล่ะทีเนี้ยอืมมันก็จะวุ่นวายเนาะดังนั้นเนี่ยก็ ระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะครับทีนี้อธิบดีหมายถึงการวางแผนการ ดูแลการควบคุมตั้งแต่แรกเลือกคนดีมันก็ดีไงครับอธิบดีเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ ดีสุดท้ายบอกเลยว่าดีสุดท้าย เหมือนกับคือมันมีจะมีเจ็ดตำแหน่ง ตำแหน่งที่ดีจะมีอยู่สี่ตำแหน่งแต่ตำแหน่งที่เสียมีอยู่สามตำแหน่ง อ่ะ นะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อถามว่าอธิบดีอยู่ตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่ อ่าเจ็ดคือดีที่สุดหกคือดีลงมา ห้าคือดีต่อแล้วก็สี่ใช่ไหมอธิบดีคือสี่แต่เหลืออีกหนึ่งตัวที่จะดีในในรอบเจ็ดปี นอกนั้นคือเสียสามตัวนะครับเออดาวจันทร์เตรียมตัวเสียสามปีแล้วก็เหลือดีอีกแค่ปีเดียวรวมกับปีนี้เป็นสองปีดังนั้นเนี่ยดีสองเสียสามนะครับปีก่อนนู้นได้ตำแหน่งธงชัยดีที่สุดแล้วครับอยู่ตำแหน่งที่แบบเลิศเลอ perfect ที่สุดเป็นตำแหน่งที่เจ็ดส่วน ปีที่แล้วคือตำแหน่งที่หกหมายถึงราชาโชคแปลว่าอ่าธงชัยแปลว่าชัยชนะราชาโชคแปลว่าการได้ง่าย ง่ายๆการมีอะไรแบบเกินความคาดหมาย ส่วนปีนี้ได้ตำแหน่งอธิบดี มันแปลว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนสองปีที่แล้วนะครับปีนี้นะมันหมายถึงต้องใช้สมองถึงรอด แต่ถ้าไม่ไม่ใช้ไม่ใช้การวางแผนไม่มีความคิด ก็จะไม่รอดดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงความรักของเราอะ สองปีที่แล้วมันได้ง่ายมันโอเคมันดีแต่ปีนี้ค่อนข้างต้องใช้ความพยายามแต่ไม่เหนื่อยนะใช้สมองเหนื่อยสมองเหนื่อยความคิดมากกว่าต้องใช้ความคิดลดลงเพื่อที่จะไม่ต้องเหนื่อยอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับความรักของเราก็ระมัดระวังตรงจุดนี้และอีกอย่างหนึ่งดาวเสาร์ก็แข็งแข็งในเดือนตัวเองเนี่ยมันเล็งไปที่ดาวจันทร์ ภพปัตตนิเนี่ยมันหมายความว่า มันก็จะพลัดพรากอะครับมันหมายถึงดาวจันทร์กับดาวเสาร์เป็นคู่พลัดพรากประมาณว่าอยู่ไม่ทนไม่นานอยู่ปั๊บๆมันก็ไปจากกันดังนั้นเนี่ยก็พยายามลด ลดลาวาศอกกันบ้างเนาะแล้วก็ลดทิฐิตัวเองลง พยายามปล่อยวางให้มากนั่นเองความรักก็จะความสุขมากขึ้นสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ